สวัสดีค่ะ เคยไหมคะ ที่ต้องหัวเสียกับการที่ต้องตายง่อยๆจากการโดนข่วนด้วยซอมบี้โง่ๆเพียงแค่แผลเล็กๆแผลเดียวเท่านั้น อย่าลืมนะคะว่าเกมนี้ถ้าคุณพลาดแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็พาคุณกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คิดว่าคงเคยโดนกันทั่วหน้าแน่ๆใช่ไหมล่ะคะ ที่เกริ่นมาทั้งหมดนั้นก็เพราะอยากจะบอกว่ามีทักษะหนึ่งค่ะที่หลายคนมองข้ามแต่เป็นทักษะที่ช่วยให้รอดมาหลายครั้งมากๆเลยล่ะค่ะ ทักษะนั้นก็คือการตัดเย็บค่ะ แค่คุณติดผ้าเพิ่มเข้าไปบนชุดที่คุณใส่ เท่านี้คุณก็จะได้รับการปกป้องการป้องกันเพิ่มแบบง่ายๆแล้วล่ะค่ะ ส่วนจะเพิ่มมากหรือเพิ่มน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับ ระดับการตัดเย็บของคุณแล้วก็วัสดุที่คุณเลือกใช้ค่ะ วัสดุที่ดีที่สุดก็คือเศษหนังค่ะ แนะนำง่ายๆนะคะ เวลาจะออกไปฟาร์มนอกบ้านให้พกกรรไกรติดตัวไปด้วยสักอันนึง เจอชุดหนังที่ไหนก็จัดการฉีกเอาเศษหนังกลับบ้านมาให้หมดเลยค่ะ ส่วนการอัพระดับก็แค่ติดผ้าเพิ่มด้วยเศษผ้า ย้ำนะคะ ติดผ้าเพิ่มด้วยเศษผ้าค่ะ เพราะว่าจะทำให้ไม่เปลืองทั้งเศษหนังแล้วก็ยีนด้วยอะค่ะ เสร็จแล้วก็นำส่วนที่ซ่อมแซมออก เราทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ควบคู่กับการอ่านหนังสือค่ะ ไม่นานทักษะก็เต็มแบบไม่ยากเลยล่ะค่ะ ลองเทสกันได้นะคะว่าจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนกับเศษหนังที่ติดเพิ่มเข้าไป แต่ขอบอกก่อนนะคะ ว่ามันไม่ได้การโดนกัดหรือว่าการโดนข่วนแบบ 100% นะ มันแค่เพิ่มการปกป้องการป้องกันให้กับเราขึ้นมาจากปกติ โดยโอกาสที่เราจะโดนกัดโดนข่วนมันก็ยังมีอยู่ค่ะ แล้วก็อีกข้อได้เปรียบนะคะ มันก็คือใครที่เลือกเล่นในเซิร์ฟ PVP คุณจะได้รับความเสียหายจากกระสุนน้อยลงมาก ถ้าอีกฝั่งไม่ได้ติดหนังเพิ่มให้กับเครื่องแต่งกาย แล้วก็คุณสามารถสวนกลับแบบสบายๆได้เลยล่ะค่ะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ บ๊ายบาย